เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูการซ่อมรถเข็นนะครับทุกคน อันนี้เป็นรถเข็นที่แม่บ้านเรียกภารโรงนะเขาเป็นภารโรง <laughs> แต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงนะครับครูหมูก็เลยติดปากเรียกว่าแม่บ้าน นะก็ภารโรงเขาใช้จนสะบักสะบอมไปแล้วนะครับ อันนี้หักนะอันนี้ไม่ได้เขาออกแบบมาแบบนี้ อันนี้มันหักนะครับจริงๆมันตรงขึ้นไป นะครับ แต่ว่าเขาเข็นนู่นเข็นนี้ไปจนมันหักออกมา ซึ่งเป็นปกติของรถเข็นแบบนี้อยู่แล้วที่มันจะพังง่ายนะครับ บอกเลยว่าพังง่ายนะครับ จากประสบการณ์ที่เขาซื้อรถเข็นมาใช้ในโรงเรียน ซ่อมตลอดนะครับนะซ่อมไม่ไหวก็ทิ้งไปแล้วก็ซื้อใหม่นะครับ มันพังง่ายนะครับนะอันนี้เหมือนรถเข็นผักทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าพวกรถเข็นผักเขาก็จะเสริมแรงหน่อยนะครับนะทำนู่นทำนี่เสริมเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้น แต่ว่าอันนี้เป็นแบบเพียวๆเลยที่ซื้อมาจากร้านนะครับ นะความเปราะของมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่เหล็กบางๆตรงนี้นะ แล้วก็พวกข้อต่ออะไรเงี้ยเขาจะเชื่อมไว้แค่พอประมาณนะครับ อันนี้เป็นเหล็กบางบางเจี๊ยบเลย นะเชื่อมแต้มลงไปนิดเดียวก็ทะลุแล้วนะครับ อันนี้ก็เหล็กบางนะครับเนี่ยอันนี้เขาจะแต้มไว้หน่อยเดียวมันเนี่ยส่วนใหญ่จะหลุดแบบเนี้ยนะครับ นะหลุดบ่อยๆหลุดแบบเนี้ยถ้าใช้งานหนักนี่ก็ไม่รอดนะครับ ยิ่งมาใช้ในโรงเรียนด้วยนะใช้หลายมือนะ ใช้หลายมือเดี๋ยวครูมั่งเดี๋ยวภารโรงมั่งเดี๋ยวนักเรียนบ้างอะไรเงี้ยนะยิ่งในโรงเรียนเนี่ยโอ้เดี๋ยวก็เข็นนมเดี๋ยวก็เข็นข้าวปลาอาหารผักอะไรเต็มไปหมดนะครับ หรือไม่ก็พวกอิฐพวกหินอะไรปูนทรายอะไรต่างๆนะครับ เข็นกัน นะแล้วก็ ที่จะเกิดขึ้นอีกก็เป็นนี่ครับ ลูกปืนแตกครับผม ลูกปืนนี้ถ้าเกิดว่าลูกปืนแตกคุณหมูไม่เปลี่ยนนะมันเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าคุณหมูไม่เปลี่ยนคุณหมูจะให้เขาทิ้งไปเลยนะแต่ว่าไอ้ที่เราพอซ่อมได้เราก็จะซ่อมให้เขานะครับนะนอกจาก support โรงเรียนแล้วยังต้อง support ภารโรงอีกนะครับ รับหลายงานจริงๆ <laughs> ตอนนี้ก็ซ่อมให้เขาเพื่อให้เขาใช้งานได้เพราะว่าช่วงนี้ใกล้เปิดเรียนแล้วนะครับ โรงเรียนก็จะได้ปรับพื้นที่นู่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่ารถเข็นมันก็จำเป็นนะเนาะ นะวิธีการซ่อมของคุณหมูตอนนี้มันเนื่องจากมันพับมาแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันพับมาแบบนี้เราก็จะดามเหล็กเลยแล้วกัน เราจะไม่ดัดออกมาให้มันตรงเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะใช้เหล็กเท่าที่เรามีอยู่นะครับ นะเหล็กเท่าที่มีอยู่ที่คุณหมูคิดว่าน่าจะแข็งแรงที่สุดเท่าที่พอทำได้นะครับคุณหมูก็จะตัดเหล็กตัวนี้มา30 เซน แล้วก็มาแปะไปเลยนะครับ นี่เอาง่ายๆ แปะดามไปเลยนะครับ ปั๊บแล้วก็เชื่อมติดไป นะครับ แบบนี้ อันนี้อยู่แน่นอนนะครับ อยู่แน่นอน วิธีการเชื่อมของเราก็จะเชื่อมหัวนะครับ เชื่อมหัวเชื่อมตรงนี้ ตรงไหนที่มันแปะเหล็กได้เชื่อมหมดเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีตรงนี้ด้วย นี่ ตรงไหนที่มันแตก ตรงไหนที่มันหลุดเชื่อมหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อม แค่นี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ ปั๊บ เหล็กตรงนี้โผล่ยื่นมาเป็นบังโคลนได้ด้วยไหม เวลาเข็นไปโคลนจะไม่สาด <laughs> ไม่ใช่แหละ ฝั่งนี้เหล็กตัวกลางมันจะลอยๆขึ้นมานะครับมันก็เลยทำให้ไอ้สองฝั่งเนี้ย มันจะลอยนิดนึงหมูก็เลยทำให้มันลอยเท่ากันนี่ ยกสูงมาเท่ากันเห็นไหม ปั๊บ ยกสูงมานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับ ยกสูงก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันจะได้ไอ้น้ำเชื่อมเหล็กเชื่อมมันจะได้ซึมเข้าไปข้างในด้วยนะครับจะได้ไม่ติดแค่ขอบๆเนาะ นะก็เดี๋ยวเราจะเชื่อมให้มันลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับข้อดีของเหล็กที่มันลอยขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งเนี่ยก็คือไอ้เหล็กเชื่อมเนี่ยส่วนของน้ำเชื่อมเนี่ยมันก็จะได้ ติดเข้าไปข้างในด้วยนะครับก็มีส่วนติดเยอะแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะเปลืองนิดนึงเพราะว่าเราใช้เครื่องเชื่อมแบบมิกนะครับเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับ อาจจะเปลืองนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็ประมาณนี้นะครับนี่ลอยขึ้นมาก็เชื่อมได้นะครับเชื่อมติดกันได้ ตรงนี้มันจะสูงหน่อยนะมันจะเชื่อมยากหน่อยผมก็จะใช้น็อตนะครับ ใช้น็อตมาใส่ ปั๊บ ใช้น็อตมาแปะนะครับเพื่อให้ มันเชื่อมง่ายขึ้นแล้วก็เพื่อให้เนื้อมันติดกันนะครับ โอเคเสร็จแล้ว ก็ ซ่อมรอยที่มันชำรุดที่มันแตกร้าวแล้วก็ที่มันหักไปเรียบร้อยนะครับก็น่าจะใช้ได้อีก ระยะหนึ่งจนกว่าเด็กๆจะเปิดเทอมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเปิดเทอมมาเด็กๆมาใช้งานกันก็คงจะไม่ปานีเราเหมือนกัน <laughs> นะเวลาเด็กๆใช้งานนี่โอ้โหแบบหนักมากนะครับอาจจะพังเร็วกว่านะแต่ตอนนี้ ลูกปืนมันแตกแล้วคุณหมูไม่เปลี่ยนนะครับคุณหมูไม่เปลี่ยนลูกปืนก็ มันเปลี่ยนได้แต่ว่าไม่เปลี่ยนนะครับนะก็คือให้เขา ส่งซ่อมร้านหรือไม่ก็ซื้อใหม่ไปเลยก็ได้นะเพราะว่าลูกปืนคุณหมูไม่รับทำอยู่แล้วนะครับนะก็ทำเป็นงานๆไปนะครับไม่ใช่ว่าไปรับทุกอย่างเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับนะสำหรับ การซ่อมรถเข็นนะครับ นะรอยเชื่อมก็อาจจะแบบเอียงว่าหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าไม่ใช่ช่างซ่อมมืออาชีพนะครับก็เป็นคุณครูที่ซ่อมของได้นิดหน่อยนะครับผม โอเคขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ